สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ CEO Tips รายการความรู้ด้านธุรกิจและการดำเนินชีวิตของ2เด็กท่องโลกค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาในหัวข้อที่หลายคนถามเข้ามาเยอะมากๆ เรียกได้ว่าเป็นคำถามที่เราเจอตั้งแต่เด็ก ๆ เลยก็ว่าได้จนถึงวันนี้ในการที่ทำธุรกิจมา นั่นก็คือแนวคิดที่ทำให้เราประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุยังน้อย โอ้โห อยากจะบอกว่านี่สำคัญมากๆเลยนะคะ ว่าเป็นคนหนึ่งที่ให้ความสำคัญมากๆกับการที่ก่อนที่เราจะลงมือทำอะไรหรือหา how to อะไรที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดเลยคือแนวคิดหรือความคิดของตัวเราก่อนเป็นอันดับแรกเลย อย่างแรกอยากจะบอกทุกคนว่าเราต้องหยุดคิดได้แล้วนะคะ ในการที่จะเอาอายุเนี่ยมาเป็น factor ว่าเราจะประสบความสำเร็จหรือว่าไม่ประสบความสำเร็จ ซึ่งมันเป็นความคิดที่ผิดมากๆสำหรับเรานะ จริงๆแล้วมันไม่เกี่ยวเลยว่าวันนี้เราประสบความสำเร็จได้เนี่ยมันเกี่ยวว่าเราต้องอายุมาก หรือว่าต้องมีประสบการณ์มาก เราถึงจะมีเงินล้านได้เราถึงจะประสบความสำเร็จได้เหมือนคนอื่น เพราะจริงๆแล้วอะถ้าวันนี้เราบอกว่าเราไม่มีประสบการณ์เลย และเราจะสำเร็จได้ยังไง แล้วมันย้อนแย้งหรือเปล่าว่า ถ้าวันนี้เราอยากมีประสบการณ์แต่เราไม่เริ่มเลย แล้วเราจะไปมีประสบการณ์ตั้งแต่เมื่อไหร่จริงไหมคะทุกคน ต่อให้วันนี้เราอายุ 40 แล้วเราไม่เริ่มที่จะทำอะไรเลย เราก็ไม่ได้สามารถสำเร็จได้จริงไหมคะ เพราะฉะนั้นมันไม่ได้สำคัญว่าวันนี้เราอายุเท่าไหร่ แต่สำคัญว่าวันนี้เราเริ่มทำเลยหรือยัง เพราะฉะนั้นนะคะ อยากจะบอกว่าคนที่อายุน้อย บางคนก็บอกว่าเราอายุน้อย เราไม่มีต้นทุนเหมือนคนอื่นนี่ เราไม่เก่งเหมือนคนอื่นนี่ บางคนที่อายุมากก็บอกว่าตอนนี้แก่แล้ว เราไม่เหมือนเด็กรุ่นใหม่ที่เขาเก่งเทคโนโลยี เรายังใช้ออนไลน์ไม่เป็นเลยเราสำเร็จได้ยาก ซึ่งล้วนแล้วมันเป็นข้ออ้างเต็มไปหมดเลยจริงไหมคะ เพราะฉะนั้นอยากจะบอกว่าอยากให้ทุกคนเลิกเอาข้อเสียต่างๆ เหล่านี้มาเป็น factor ว่าเราสำเร็จไม่ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะแก้ได้เร็วที่สุดนะคะ อยากให้ทุกคนมองว่าทุกอย่างที่ตอนนี้เรากำลังมองว่ามันเป็นข้อเสียของเราอยู่จงเปลี่ยนให้มันเป็นข้อดีให้ได้ซะก่อนก่อนที่เราจะทำอะไรจริงไหมคะ อย่างตัววาวเองอายุน้อย ถ้ามองเป็นข้อเสียเหมือนที่คนส่วนใหญ่ชอบมองก็คือเราอ่อนประสบการณ์ เราไม่มีต้นทุนเหมือนคนอื่น เราไม่มี connection ที่ดีเหมือนคนอื่น เราไม่มีนู่นไม่มีนั่นไม่มีเต็มไปหมดเลย แต่ว่ากลับเอาคำว่าอายุน้อยเนี่ยมาเป็นข้อดีของตัวเองทำยังไง บางคนคิดว่าอายุน้อยเราจะทำให้ลูกค้าของเราเชื่อถือเราได้ยังไง จะทำให้คนที่มาซื้อของเราเชื่อถือเรากล้าซื้อของเราได้ยังไงจากเด็กที่แบบดูอายุน้อยดูไม่มีความน่าเชื่อถือเลย แต่สิ่งที่เราทำได้คือเราก็ต้องเอาสิ่งนั้นอะมาเป็นข้อดีที่ว่า เช่น ตอนที่เราเด็กๆใช่ไหมคะเวลาที่เราไปขายของตามบูธสมัยนั้นนะเราก็กลัวเหมือนกันที่แบบร้านข้างๆอะเขาดูแบบว่าดูน่าเชื่อถือ ดูเป็นร้านที่ขายมันนานดูเป็นร้านใหญ่ แต่ร้านเราแบบเพิ่งเริ่มแล้วแบบตัวเราก็เด็ก ๆ อย่างเงี้ยตอนนั้นเราเปลี่ยนความคิดที่ว่างั้นเราก็ใช้ความเป็นเด็กเนี่ยแหละ ในการที่ทำให้ลูกค้ามาซื้อเรา ให้เขามาเอ็นดูเรานะคะ แล้วกลายเป็นว่าพอเรามั่นใจในตัวเองก่อนทุกอย่างมันจะออกมาจากข้างในทันทีเลย ตอนนั้นเรามั่นใจในตัวเองว่าเฮ้ยสิ่งที่เราขายอะเราขายได้แน่นอนพอลูกค้ามาเราใช้ความเป็นเด็ก ใช้ความน่ารัก ใช้ความน่าเอ็นดูให้ลูกค้ารู้สึกรักเรารู้สึกชอบเราชอบในความขยันของเราชอบในการ present ของเราเอ็นดูเรารู้ไหมคะว่าเรากลับกลายเป็นขายดีกว่าร้านอื่น ๆ ที่เขาอายุมากกว่าเราซะอีก เพราะฉะนั้นอยากจะบอกว่าวันนั้นวาวภูมิใจมากๆกับการที่ตัวเองอายุน้อย เพราะว่ามันคือข้อดี แล้วบวกกับคำว่าอายุน้อยของเราในวันนี้มันกลับกลายเป็นการที่ได้กลับไปสร้างแรงบันดาลใจให้คนอื่นลุกขึ้นมาทำอะไรมากขึ้น เป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้วัยรุ่นส่วนใหญ่แทนที่จะโฟกัสในการที่ไปเที่ยวหรือทำอะไรต่างๆเนี่ยหันมาโฟกัสที่อยากจะทำให้ชีวิตดีขึ้นมากขึ้นซึ่งเรารู้สึกว่าคำว่าอายุน้อยของเรามันเป็นสิ่งที่มีค่ามากๆเพราะฉะนั้นทำยังไงก็ได้ให้สิ่งที่เรามองว่าเป็นข้อเสียของตัวเราเองออกมาเป็นข้อดีให้ได้ก่อนเพราะว่าเชื่อว่าคนทุกคนมีสปอตไลท์เป็นของตัวเองว่าจะพูดคำนี้เสมอมันไม่ได้หมายความว่าพอว่าบอกว่าอายุน้อยเป็นข้อดีแล้วคนที่ไม่เหมือนวาวล่ะก็กลายเป็นข้อเสียก็ไม่ใช่หมายความว่าเราสามารถที่จะ adapt ว่าสิ่งที่เรามีมันเป็นข้อดีในทางไหนบ้างที่มันจะไม่เหมือนคนอื่นเพราะฉะนั้นนะคะตอนนี้เราลองกลับไปมองตัวเองแล้วลองถามตัวเราเองว่าเรามีข้อดีอะไรอยู่บ้างที่จะ shining สิ่งที่เราเป็นออกมาให้ได้แล้วก็เลิกที่จะกลัวเลิกที่จะมองมันเป็นข้อเสียนะคะและที่สำคัญมากที่สุดเลยนะคะเมื่อเราเปลี่ยนตรงนี้ได้แล้วอ่ะคือเขาเรียกว่าติดกระดุมเม็ดแรกให้ได้ก่อนในการที่เราจะเปลี่ยนความคิดสมมติถ้าเราติดกระดุมความคิดของเราผิดแล้วพอเราอยากจะออกไปทำอะไรแค่เจอปัญหานิดหน่อยล้มเหลวเล็กๆนะคะเราก็จะรู้สึกแล้วว่ามันไม่ใช่ตัวเราแต่จริงๆแล้วอ่ะเมื่อเรามี mindset ที่ถูกว่าเฮ้ยสิ่งที่เราทำมันคือการหาประสบการณ์ไปเรื่อยๆเพราะว่าเราเองก็ไม่ได้แบบทำธุรกิจปุ๊บสำเร็จปั๊บแต่ว่าเริ่มต้นจากเล็กๆเล็กๆจนใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นทุกอย่างมันต้องเริ่มจากก้าวแรกก่อนเสมอกว่าจะมีวันนี้เพราะฉะนั้นเลิกคิดได้แล้วว่าอายุเราตอนนี้สิ่งรอบข้างเราตอนนี้ต้นทุนเราตอนนี้ความจนความรวยของครอบครัวหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ทุกคนเอามันมาเป็น factor อะมันไม่เกี่ยวเลยว่าวันนี้มันทำให้เราประสบความสำเร็จเพราะสิ่งสำคัญที่สุดคือความคิดของเราว่าเราจะคิดได้เมื่อไหร่ที่เราจะเริ่มทำตอนนี้นะคะอยากจะบอกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการที่วันนี้เราอยู่ในสังคมแบบไหนเราก็จะเป็นแบบนั้นเราเสพอะไรเราก็จะได้อย่างนั้นนี่คือสิ่งที่ง่ายที่สุดเลยค่ะเมื่อเราเสพคนสำเร็จว่าเขาทำยังไงเมื่อเราเสพว่าเขาคิดยังไงเราจะเป็นไปอย่างนั้นโดย auto เช่นวาวเห็นคนสำเร็จวาวเริ่มกลับมาคิดแล้วว่าเฮ้ยถ้าวาวอยากเป็นคนสำเร็จวาวต้องทำยังไงวาวต้องแต่งตัวยังไงเราต้องพูดยังไงให้เราดูน่าเชื่อถือมากขึ้นกลบสิ่งที่มันเป็นพื้นฐานความอายุน้อยอยู่แล้วให้มันดูน่าเชื่อถือมากขึ้นเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดคือเราต้องเสพคนสำเร็จให้ได้เสพเข้าไปอยู่ในสังคมที่มีแต่คนคิดบวกให้ได้วาวเป็นคนหนึ่งที่ไม่สามารถจริงๆไม่สามารถจริงๆที่จะอยู่กับคนคิดลบความคิดลบในที่นี้หมายความว่าเป็นการบ่นกับชีวิตหรืออะไรอย่างเงี้ย วาวจะรู้สึกเราไม่อยากรับเพราะมันก็เป็นพลังลบๆที่มาทำให้ตัวเราอะแย่เองด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นการที่เราคอยแต่รับพลังบวกๆอ่านหนังสือบวกๆฟังคลิปเสียงของคนประสบความสำเร็จหรือไปอยู่ในที่ที่คนสำเร็จอยู่แล้วเขาคุยกันยังไงเขามี mindset แบบไหนนะคะพอมาไปอยู่ในสิ่งเหล่านี้เสพแต่สิ่งเหล่านี้ทุกวี่ทุกวันตั้งแต่เด็กมันเลย auto ทำให้เราเป็นคนที่คิดบวกอัตโนมัติเวลาที่เจอปัญหามันทำให้เราเป็นคนที่คิดใหญ่อัตโนมัติเวลาที่เราจะทำอะไรแล้วสิ่งที่เราทำมันก็เลยใหญ่ปลายทางมันก็เลยใหญ่ออกมาเพราะฉะนั้นนะคะสำคัญที่สุดวันนี้ก่อนที่จะทำอะไรจงเอาตัวเองไปเสพในสิ่งสิ่งนั้นอยากได้อะไรจงเอาตัวเองไปทำในสิ่งสิ่งนั้นก็ขอพูดอีกคำหนึ่งนะคะ find someone who have what you want and do what they do หาใครสักคนหนึ่งเป็นไอดอลของเราใครสักคนหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเขามีบางสิ่งที่เราอยากได้เช่นเขามีชีวิตครอบครัวที่ดีเขามีอะไรก็ตามที่เราอยากได้เราก็แค่ทำตามเขามันง่ายมากๆเลยคิดตามเขาเพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งสำคัญที่สุดนะคะก็คือตัวเราเอาตัวเราไปเสพสิ่งเหล่านี้เยอะๆแล้วมันจะทำให้ตัวเรา auto เป็นคนที่มีพลังบวกยังไม่ต้องพูดถึงพลังที่ให้คนอื่นแต่พูดถึงพลังที่ให้ตัวเองก่อนที่ทำให้เรามีไฟในการทำอะไรบางอย่าง ได้ดีขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะก็หวังว่าวันนี้จะเป็นอีกหนึ่งทิปเล็กๆ ที่สามารถกระแทกใจหรือว่าทำให้ใจของใครบางคนนะคะ ที่ดูคลิปนี้ฟูขึ้นมีแรงบันดาลใจมากขึ้นนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ใครที่มีคำถามอะไรมากมายนะคะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เหมือนกันนะคะ เราและทีมงานก็จะคอยอ่านแล้วก็จะคอยหยิบคำถามนั้นมาตอบเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ถ้าใครคิดว่าคลิปนี้นะคะ เป็นประโยชน์นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดรัวๆขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็เจอกันในคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย อยากเริ่มทำธุรกิจ อยากที่จะประสบความสำเร็จต้องทำยังไง อยากได้คำแนะนำวันนี้เราก็เลยขอมาสรุปให้ 5 หัวข้อสำคัญในการเริ่มธุรกิจให้ประสบความสำเร็จ โอ้โห เรียกได้ว่าแพงมากๆเลยนะ
สำหรับใครก็ตามนะครับที่ชอบคลิปของเรานะครับในช่อง Crazyus ของเรานะครับ อย่าลืม
กดติดตาม
เอ้ย กระดิ่ง เอ้ย subscribe กดไลค์ กดแชร์
กดไลค์
กดแชร์
กดทุกอย่างเท่าที่จะกดได้เลยนะคะ
และเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยครับ
แล้วเราจะพาทุกคนไปบ้านไปกินไปเที่ยวไปดูไปทุกอย่างในทั่วโลกเลยครับ
โอเค
บ๊ายบายครับ บายครับ